เห็นฟ้าสว่างแบบนี้ตอนนี้ประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้ว ดูเวลาอีกทีหนึ่งนะ ประมาณสามทุ่มสี่สิบแล้วครับ แต่ว่าที่นอร์เวย์ยังบอกว่ายังสว่างอยู่เลย สี่ทุ่มก็สว่างประมาณนี้ เหมือนแบบประมาณแบบ พระอาทิตย์กำลังเพิ่งตกแบบหกโมงบ้านเราอะไรเงี้ย นี่โรงแรมครับ โรงแรมที่พัก ที่นี่ ตอนเที่ยงคืนก็ ฟ้าก็คลึ้มประมาณแบบก็มืดแหละ ประมาณแบบเหมือนประมาณแบบเก้าเออประมาณทุ่มหนึ่ง เมื่อวานตื่นมาตอนตีสาม อากาศเอ้ย สว่าง ความสว่างก็ประมาณนี้เลยอ่ะ ก็เลยบอกว่า เฮ้ย อะไรนะเนี่ย ก็สนุกดี ก็จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นแบบ เวลาของช่วงสแกนดิเนเวียนมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อากาศก็ดีมากด้วย ชอบ แค่นี้นะครับ